ป้าดพี่น้องเบิ่งบักหลากาฟิวซอยข่อยแน่หอบมาเป็นปุ่มเป็นงอนลูกไส้โอ้ยหลายแห้งกรุงเทพครั้งแรกนะครับพวงมาลัยจักว่าจักของไผเป็นของไผแน่จากแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี พระโอรสน้อยกาฟิวพุ่นนะป้าดกำลังใจพระโอรสน้อยกาฟิวน่ารักมากเลยขอบคุณแม่แม่พี่พี่สุผู้สุคนนะคะ ที่ให้กำลังใจบักหลากาฟิวหลายครับขอบแม่แม่พี่พี่ๆบ้านเอบีด้วยแฟนคลับแฟนเพลงของหมอลำใจกันลอยทุกคน ที่มอบรางวัลนำใจให้บักลา หลายแง่งพี่น้องกันที่ขอบคุณกันแต่ก็สิว่าเบิดมันหลายคนโพดนะคะ เอาเป็นขอบคุณรวมๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณว่าพี่ พี่พวกที่พี่กับมีอีกป๊าดเป็นบาท
คือหมานแต่ว่า
เออ หาขอบคุณพี่น้องคนนะดู
ขอบคุณมาลัยน้ำใจแล้วก็รางวัลน้ำใจหน้าเวทีด้วยนะครับ
โอ้แต่ได้กระสอบนึงเหรอรถ
เลี้ยงขนมไอ้เด้อ
เออขอบคุณครับ
เลี้ยงขนมด้วย
ครับผม <laughs> เขาจะเลี้ยงอยู่ดอก กินกินขนมอยู่ติเขาว่า
บอกน้องเลี้ยงขนมเนี่ย
โอ้ย